สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ Facebook Messenger นะครับเปิดใช้งานกล้องกับไมค์ไม่ได้ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับก็หลายคนนะครับสอบถามมาว่าใช้งานในส่วนของ Facebook Messenger บนโน้ตบุ๊กนะครับแล้วใช้งานกล้องกับไมค์ไม่ได้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการแก้ไขปัญหากล้องและไมค์นะครับในการใช้งาน Facebook Messenger ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าสิ่งแรกที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำก่อนก็คือเราต้องเช็คก่อนว่าตัวกล้องและไมค์ของเรานะครับในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันทำงานปกติหรือเปล่านะครับขั้นตอนวิธีการเช็คง่ายที่สุดครับก็คือเข้ามาที่แอป Camera ครับ ตัว Camera เนี่ยก็กดเข้าไปครับ เราก็จะเห็นว่ากล้องทำงานไหมอ่าตอนนี้กล้องทำงานใช่ไหมครับกดบันทึกเลยครับกดบันทึกวิดีโอดูว่าเสียงไมค์ทำงานไหมถ้าทุกอย่างทำงานปกติแสดงว่าใช้งานได้นะครับอุปกรณ์เราไม่มีปัญหานะครับอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับต่อมาเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชัน Facebook Messenger ครับก็กดเข้าไปครับกดไปที่ Facebook Messenger ก็คือกดเข้าไปที่หัวข้อวิดีโอที่เราใช้งานที่เราต้องการประชุมใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดข้อความนี้ขึ้นมาแสดงว่าเราไปบล็อกการใช้งานระหว่างไมค์กับกล้องนะครับดูอย่างนี้นะ มันบอกว่าเราไม่อนุญาตให้เข้ามาใช้งานนะครับพอเราเห็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับให้กดไปที่รูปกล้องตรงนี้นะฮะกดเข้าไปครับแล้วก็กดไปที่ในนี้มันบล็อกอยู่นะครับเห็นไหมมันบล็อกอยู่ใช่ไหมครับเราต้องกดอนุญาตนะครับแล้วกดเข้าไปที่จัดการนะครับ กดที่จัดการปุ๊บให้เราสังเกตตัวนี้ครับในส่วนของกล้องนะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนก็คือกล้องเนี่ยถูกต้องไหมอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเราต้องเลือกกล้องให้ถูกต้องก่อนนะครับว่ากล้องนี้เป็นอะไรนะครับบางคนไปกดเป็น โอ บี เอส อย่างเงี้ยพอพี่ก๊อฟลง โอ บี เอส นะครับมันก็จะไม่ขึ้นภาพจะกลายเป็นภาพ โอ บี เอส ต้องเลือกกล้องที่เราใช้งานอยู่นะครับอนุญาตนะครับกดตรงนี้ถ้าไม่อนุญาตกล้องก็ไม่ทำงานต้องกดอนุญาตนะครับ ต่อมานะครับเราต้องกดเข้าไปตรงนี้ด้านล่างครับก็คือในตัวของ Facebook นะครับ Messenger ของเรานะครับกดเข้าไปครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ากล้องอนุญาตแล้วแต่ไมค์เนี่ยยังบล็อกอยู่เลยเห็นไหมกดไปให้อนุญาตครับนะครับ จริงๆเราอนุญาตต้องดูว่าอันไหนที่เราบล็อกอยู่นะครับเราบล็อกอยู่โฆษณาเราบล็อกอยู่ใช่ไหมครับ pop-up นะครับเราบล็อกอยู่นะครับเราอาจจะอนุญาตก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับตำแหน่งเราอาจจะอนุญาตก็ได้ครับตรงนี้เราสามารถกดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ และเราก็ปิดครับ จากนั้นนะครับเราต้องกลับมาที่ในตัวหัวข้อนี้นะครับ reload ใหม่ครับ นะครับ พอเรากด reload ใหม่นะครับ เห็นไหมฮะกล้อง ไมค์เห็นไหมครับติดแล้วเห็นไหมไมค์ติดแล้วเห็นไหมนะครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแก้ไขปัญหาง่ายๆเลยนะครับ หรือเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือกดการตั้งค่าครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดไปแล้วเนี่ยเรามาดูอีกทีนึงเอ๊ะไมค์ทำงานไหมเห็นไหมเสียงไมค์ทำงานกล้องทำงานเห็นไหมครับ speaker เห็นไหมครับ เราสามารถกดได้ เห็นไหมทุกอย่างทดสอบได้เสร็จแล้วครับนี่คือการแก้ไขปัญหาในส่วนของ Facebook Messenger นะครับกล้องและไมค์ไม่ทำงานนะครับ ก็คือแก้ไขแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติทำตรงนี้ทั้งหมดแล้วยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอีกอันนึงที่ให้ลองไปเช็คดูนะครับกดไปที่ Start ครับ กดไปที่ Setting ครับ กดไปที่หัวข้อ Privacy ครับ คราวนี้เรามาดูที่ Camera ครับ Camera ตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนว่าในส่วนของการปิดเปิดในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ เราปิดมันหรือเปล่านะครับ อย่างบางทีเราไปปิดแอปพลิเคชัน อย่างเช่นตัวเนี้ย Chrome เราปิดไว้ไม่ให้ใช้งานนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Chrome ก็ไม่สามารถใช้งานกล้องได้เลย อันนี้นะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ ให้สังเกตแล้วก็คือเปิดให้หมดเลยก็ได้นะครับในช่วงนี้นะครับสามารถเปิดเข้าไปได้นะครับอีกอันนึงก็คือไมค์นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ สังเกตดูซิว่าไมค์เนี่ยเราไปปิดในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Google Chrome หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปกดปิดนะครับ ให้กดเปิดนะครับ นี่ครับสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้เข้าไปดูตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถแก้ไขปัญหาในส่วนของตัวกล้องและไมค์นะครับ ในส่วนของตัว Facebook Messenger ใช้งานไม่ได้ให้กลับมาใช้งานได้แล้วครับ และนี่ก็คือเทคนิคนะครับวิธีการแก้ไขปัญหา Facebook Messenger ใช้งานกล้องและไมค์ไม่ได้นะครับ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนเราครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat ไฟว์ ไอ ที ครับ